โอเคค่ะ
ครับ
ครับวันเสาร์ครับโทษครับเดือนอะไรครับ
ค่ะสองห้า สองสอง อะไรนะคะ
เขา
เสาร์เดือนอะไรครับ
เดือนอะไรครับ
เดือน เดือนพฤษภาค่ะ
พฤษภา
เดือนเดือนหกนะครับ
ค่ะ
เกิดโทษครับเกิด
สอง
ปีอะไรครับ
สองห้าสามสองห้าสามศูนย์ค่ะ
สองห้าสามศูนย์นะครับ
ค่ะ
ปีปีชวดฉลูขาลเถาะปีอะไรปีอะไรทราบไหมครับ
ไม่ทราบค่ะ
สองห้าสามศูนย์
ไม่ไม่ทราบปี
ค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าว่าเป็นอะไร
มันก็คิดยากนะ
ก็ข้อสาม
นะเพราะอาจารย์แต่ละท่านเขาใช้ศาสตร์ศาสตร์ศาสตร์โหราศาสตร์ขั้นสูงในการคำนวณนะครับ
ต้องทราบปีเกิด
คุณทอยอายุเท่าไหร่คะ
นะครับ คุณอายุเท่าไหร่ครับปัจจุบันสามศูนย์
ยี่สิบสามค่ะ
สองห้าห้าสี่ลบสองห้าสามศูนย์อ่ะ นะครับ สี่
จ้ะ
ก็ยี่สิบสี่ย่างย่างที่สิบห้าใช่ไหมครับ
เอาละคะประมาณมั้งคะไม่ไม่ทราบค่ะ
นะครับคุณทอยมั่นใจในตัวเองหน่อยนะครับเรื่องของเกิดนะ
สามสิบอะค่ะพศสามสิบอะค่ะแต่
นะครับเรื่อง ส่วนตัวของท่านเองนะครับ
ค่ะค่ะ
คุณทอยวันเป็นคนวันเสาร์ใช่ไหมคะช่วงนี้ชีวิตคุณทอยนี่ยังไม่ดีขึ้นนะคะ คุณทอยถ่ายได้ถามได้เลยค่ะจะถามอะไรคะ
นักเรียนถามการเงินกับความรัก
อยากถามว่าการงาน
ความรักเหรอคะความรักปีที่แล้วคุณความรักคุณไม่ดีเลยนะคะ ใช่ไหมคะ
ก็ ก็เรื่อยๆอะค่ะ
เรื่อยๆ
ค่ะปีนี้ความรักคุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะคุณคนวันเสาร์คุณเป็นคนวิตกจริตคิดมาก
ครับผม
จะมีความรักแต่ละครั้งเนี่ยคุณค่อนข้างจะจะต้องให้เดินเข้าอยู่ในกรอบอะไรคุณตลอดเวลา ถ้าถามว่าปีนี้ดีไหม ถ้าคนกำลังคบกันก็คบไปดูใจกันไปก่อนแล้วกันนะคะ
อายุยังน้อยนะครับยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ใช่อายุยังน้อยค่ะคุณยังมีเรียกว่า
บางท่านยังเรียนไม่จบหรือเพิ่งเรียนจบ
ยังมียังมีเขาเรียกว่ายังมี
เป็นวัย วัยเบญจเพส
อนาคตก้าวหน้าอีกเยอะค่ะ
ครับผมการเงินตอนนี้ทำงานอะไรอยู่หรอครับ
ค่ะ ก็พาร์ทไทม์อะค่ะ
พาร์ทไทม์ก็แปลว่ายังเรียนเรียนอยู่ใช่ไหมครับ
ยังยังไม่จบค่ะ
ครับผมเห็นไหม
อ๋อการเงินคุณตอนนี้ก็ถ้าถามว่าการเงินคุณดีไหมเหมือนรับซ้ายจ่ายฝา การเงินยังไม่คล่องตัวนะคะรออีกสักพักหนึ่งค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณคุณทอยมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับนะครับท่านผู้ชมนะครับอยาก เอส เอ็ม เอส มาก็ได้นะครับพิมพ์นะครับส่งมาที่ สี่หกสี่ สองหกศูนย์ห้า นะครับ นะครับถ้าสายสด ศูนย์สอง สามหนึ่งสอง ศูนย์สี่สองหนึ่ง แต่ถ้าอยากพยากรณ์อย่างละเอียดยิบนะครับก็โทรไปที่ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ สองสองสอง สองเจ็ดแปด หรือ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ สองสองสอง ศูนย์หกเก้า นะครับข้างล่างพิมพ์ผิดหนึ่งตัวนะครับคือ ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ต้องเป็น หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะเมื่อกี้เล่าแต่ละท่านนะครับก็คืออาจารย์นี่ก็เป็นผู้ริเริ่มในการทำโครงการเทพพยากรณ์
ค่ะ เทพพยากรณ์ค่ะ
แล้วก็เชิญน้องชายตัวเองและน้องชายตัวเองนี่ไปเรียนมาตอนไหนยังไง คือตามตามคุณพี่ไปเรียนสมาคมโหรด้วยอะไรครับ
ไม่ใช่ครับคือคือก่อน
เรื่องราวของอาจารย์ชัยครับเล่าไปเลยครับพูดปกติครับ
ครับ ครับก่อนหน้านี้ก็ทำธุรกิจเหมือนกับพี่สาวนะครับ
ช่วยกัน
ครับครับ
ครับ
แล้วคราวนี้ก็คือเห็นพี่สาวเขาชอบดูนะครับชอบดูดวง ก็เลยคุยกันว่าพี่สาวสนับสนุน ออกทุนการศึกษาให้ไปเรียนนะครับ
ทุนการศึกษาให้ไปเรียน นะครับ
เรียนโหราศาสตร์โหราศาสตร์เอ่อที่ตึกช้างนะฮะ
ก็คือสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ
โหราศาสตร์นานาชาติครับมาคม ใช่ครับ
นะครับ
เอ่อหลังจากเรียนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ยังคุยกันว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาช่วยคนอื่นเขาบ้างดีกว่า นะครับแทนที่เราจะ ให้คนอื่นเขาไปดูที่อื่นเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะดูยังไงนะแต่เรามั่นใจว่า
หลักวิชา
หลักวิชาที่เราเรียนมาเนี่ย คือเราดูเพื่อที่จะ เอ่อบำบัดจิตใจนะครับของคนที่มีทุกข์ เราไม่ต้องการดูเพื่อที่จะมีข้อเปรียบเทียบหรือว่าเป็นลักษณะของธุรกิจที่ที่เป็นอยู่นะครับตรงนี้ก็เลย มาเปิดเทพพยากรณ์นะครับ ให้ รับดูเหมือนทางจิต นะสัมผัสทางจิตของเราเนี่ยให้รับรู้ว่าเออจิตเราตอนนี้มันไม่ดีนะมันเป็นมีปัญหาอะไรต่ออะไรเนี่ยเราก็ช่วยกันคลาย นะครับ
ครับผมก็ช่วยคลายความเป็นทุกข์นะครับห้างวดติดต่อกันนี่ก็เป็นผลงานการันตีนะครับ
ครับ
อันดับหนึ่งของ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมครับตอนนี้
ค่ะ
ของคลื่น
เทเลอินโฟค่ะ
เทเลอินโฟนะครับอันดับหนึ่งของ
ค่ะ
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์และขออาจารย์
ค่ะ
นะครับตรีทิพย์นะครับ
ตีทิพย์ค่ะ
ประวัติคร่าวๆนะมาได้อย่างไรเมื่อก่อนทำธุรกิจอะไรแล้วอยู่ๆมาสนใจโหราศาสตร์หรือหมอดูอะไรพวกนี้ได้ยังไงครับ
เดิมอาจารย์ก็เป็น ทำงานกลุ่มรัฐวิสาหกิจนะคะทีนี้อาจารย์ชอบทางด้านโหราศาสตร์มากเพราะว่าทำนักทำธุรกิจแล้วไม่ประสบผลสำเร็จก็เที่ยวดูหาหมอมาทั่วแพงๆที่ไหนมีดีนะคะอาจารย์ก็ไปทั่วจนกระทั่งมีความรู้สึกว่า
ครับ
เอ๊ะทำไมเเราโดนอาจารย์บางอาจารย์บางท่านเนี่ยค่าดูแพงเหลือเกินเราเลยอยากจะเรียนศึกษาเอง
บางท่านอาจารย์ค่าดูแพงไม่พอ
ก็เลยต้อง ค่าดูถึงสองพันค่ะมีค่ะมีหมดนี่ตัวของเราเองเนี่ยเมื่อเราทำธุรกิจไปแล้วเนี่ยเราเสียหายมากเท่าไหร่เราก็ยอมเสียค่าดูค่าทำพิธีอะไรเรายอมเสียหมดค่ะจนกระทั่งเราเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะรู้เองแล้วอยากจะเรียนรู้เองก็อธิษฐานจิตนะคะว่าอยากจะเจอครูบาอาจารย์ที่เก่งนะคะที่สามารถที่เราอยากจะรู้เพราะตอนนี้เราทุกข์เหลือเกินแล้วเราก็นั่งสมาธินะคะสวดมนต์ภาวนาจนกระทั่งมีคนมาบอกว่าให้ไปเรียนกับอาจารย์เจษฎาคำไหลที่ตึกช้างโดยที่อาจารย์ก็มุ่งไปที่นั่นเลยนะคะโดยที่ไม่รู้จักใครเลยก็ไปไปแล้วก็เจอไปเรียนได้หลายศาสตร์มากนะคะที่นั่นก็จะไปเรียนทั้งยิปซีทั้ง
มีสะเดาะเคราะห์แก้กรรมอีกใช่ไหม
ทักษานะคะโหราศาสตร์ไทยก็ไปเจอกับอาจารย์ อาจารย์นีนะคะที่เป็นเพื่อนที่เรียนกันมาหลายศาสตร์แล้วก็โดยธรรมธรรมดาแล้วอาจารย์นีเป็นเจ้าของธุรกิจที่เก่งมากค่ะทั้งเก่งในด้านบริหารเก่งในด้านดูแลลูกน้องแล้วก็เก่งด้านวิชาการนะคะก็เลยเข้ามาร่วมทีมกับอาจารย์นีสุริยะเทพค่ะนั้นแล้วถ้านะคะชีวิตใครนะที่มีปัญหาปรึกษาเราได้นะคะในทีมเทพพยากรณ์นะคะ
ครับผม
แล้วก็หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
ครับผม
สองสองสอง สามห้าหกดิฉันนะคะพร้อมที่จะช่วยนะคะทุกชีวิตที่มีปัญหาในด้านนี้ทั้งการเงินความรักนะคะการงานรับรองว่า แน่นอนค่ะเราช่วยท่านได้นะคะ
ครับผม
ดิฉันสวัสดีค่ะดิฉันตีทิพย์ค่ะ
ยังไม่จบรายการอาจารย์อาจารย์บุญสมต่อ ท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับ
แนะนำ
ทุกท่านคืออยู่แต่ขายเสียงฮะขายเสียงตรงหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เหมือนดีเจไม่เคยมาออกหน้ากล้องและรายการนี้เราสดไม่มีสคริปต์แล้วเป็นของจริงบางท่านไม่เคยเจอนะครับเรารายการที่เป็นแบบแบบนี้ขออาจารย์บุญสมหน่อยประวัติความเป็นมาคร่าวๆครับ
ครับ
ทำอะไรมาจากไหนครับ
ก่อนที่จะศึกษาโหราศาสตร์นะครับ อาชีพ ก็คือ เป็นราชการเป็นครูนะครับ
ครับผม
เป็นครูมาสามสิบกว่าปีขณะนี้ก็เกษียณอายุราชการมาแล้วสองปีนะครับ
สอนเด็กๆหรือสอนมัธยมหรือสอนมหาลัย
สอนระดับมัธยมครับ
ครับผม
ครับ แล้วก็ชอบศึกษาเรื่องโหราศาสตร์เนี่ยมาเป็นไม่ต่ำกว่าสิบปีนะครับ ชอบมากๆนะเป็นวิชาที่ มีความรู้สึกว่าคือในอดีตนะเคยไป สมัยที่เรียน เป็นเรียนครูอยู่แล้วก็ไปกับเพื่อนไป ไปดูหมอดูนี่แหละ มานั้นเรียนที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ไปให้ให้ให้หมอทำนายทักเขาทักว่า เนี่ยต้องเป็นครูเรียนครูผมก็สงสัยเหมือนกันว่าตั้งแต่นั้นมาเป็นเพราะเหตุใดรู้ได้อย่างไรมันก็ทำให้เกิดติดความรู้สึกว่า เพียงแต่บอกวันเดือนปี นะวันเกิดเดือนเกิดและปีเกิดนะครับต้องบอกข้อมูลให้ชัดเจนนะครับถ้าข้อมูลไม่ชัดเจนเนี่ยการดูผิดพลาดไปเนี่ย นะ ตามหลักแล้วไม่ไม่ควรดูนะครับถ้าว่าบอกอะไรข้อมูลไม่ชัดเจนนะเพราะว่าโอกาสผิดมันก็มีนะเราเป็นหมอที่ ลักษณะการโหราศาสตร์เนี่ยต้องต้องพึ่ง ข้อมูลนะครับแต่อย่างถ้าไม่มีข้อมูลนั้น นะไปนั่งดูปุ๊บมองหน้ารู้นั้นอย่างนั้นต้องเป็นประเภทคนคนส่งเจ้าเข้าผีแล้วแต่อย่างนั้นเราเราผมไม่มีความรู้ความสามารถด้านนั้นนะแต่อาจจะมีจิตเซนส์ในการเป็นหมอดูและก็ การพูดอะไรไปเนี่ยบางครั้งก็พูดไปลักษณะที่ว่าเหมือนก็มี มีสิ่งอะไรต่างๆมาช่วยโดนจิตใจให้พูดไปและก็จะถูกต้องนะครับ ศาสตร์ที่เรียนก็คือเรียน โหราศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานกับท่านอาจารย์เจษฎาคำไหลขณะนั้นเรียนกับท่าน ท่านก็บอก เรียกผมไปคุยว่าเออ เรียกผมไปก็บอกว่าจะให้มาช่วยในการพยากรณ์นะ ใน หนึ่งเก้าศูนย์ ผมก็ตกใจชีวิตผมจะมีโอกาสได้เข้ามาในคลื่นอย่างนี้เหรอไม่คิดไม่ฝันนะแต่ก็ดีใจว่ามันก็เออเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้ศึกษามาแล้วแล้วก็ น่าจะได้ช่วยสงเคราะห์ในการแก้ปัญหาแนวทางให้เขามีความจากความทุกข์ให้คลายได้ส่วนหนึ่งนะปัญหาที่รับทั่วไปก็คือเกี่ยวเรื่องการงานการเงินความรักเนี่ยจะมากนะจะถามมามากที่สุดเลยแล้วต้องตอบปัญหาแก้ปัญหาว่าทำอย่างไรบางครั้งเป็นวิบากกรรมคือเรื่องอย่างนี้นะครับต้องไปนั่งสมาธิอะไรต่างๆเนี่ยไปแก้กรรม
ครับ
นะถ้าเราไม่แก้กรรมเนี่ยมันเป็นเป็นกรรมดวงชะตาคนเนี่ยเมื่อตั้งดวงเกิดไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นบอกว่าอันนี้คืออะไรคือวิบากกรรมเมื่ออดีตชาติที่ทำมาเราต้องมาชดใช้ในชาตินี้นะถ้าเราไม่ชดใช้ในชาตินี้เราก็ไม่มีทางหรอกที่จะพ้นวิบากกรรมอันนั้นนะครับโดยเฉพาะ เรื่องบางเรื่อง ดวงราศีที่คุณเกิดในแต่ละวันน่ะ อย่างถ้าเป็นวันเสาร์เนี่ยมันเห็นชัดเลยคนวันเสาร์เนี่ยโทษทุกข์อยู่แล้วนะคิดมาก นะครับต่างๆเหล่านี้ก็คือ ทำให้
ครับผม
เขาจะเป็นทุกข์ตามตามตัวเลขดวงชะตาของวันเกิดวันนั้นนะครับแล้วก็ศาสตร์ต่อไปที่ไปเรียนก็คือศึกษาเกี่ยวเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับอันนี้ก็คือเรียกว่าต้องทราบ
ครับ
เวลาตกฟากที่แน่นอนนะจะมาเดาว่าเหตุการณ์เกิดประมาณนั้นประมาณนี้เกิดตอนอย่างบ้านนอกบอกว่าเนี่ยเกิดตอนไหนตอนพระมาบิณฑบาตอย่างนี้มันก็ลำบากนะครับหรือเกิดตอนต้อนควายเข้าคอกอย่างเงี้ยมันก็ลำบากนะบางคนก็เกิดตอนไก่ขันขันเสร็จตัวสุดท้ายไม่รู้ดูที่เท่าไหร่อะไรบางทีเข้ามามันก็แต่เราก็ดูได้เราก็ใช้ศาสตร์แบบเจ็ดตัวเข้าฐานแทนหรือไม่นั้นถ้าเกิดไม่ทราบวันเดือนปีเกิดอะไรต่างๆก็อาจจะใช้ใช้ไพ่ยิปซีก็เป็นตัวหนึ่งในการชี้วัดแต่ว่า ความถูกต้องแม่นยำนั้นมันก็เป็นศาสตร์ของแต่ละศาสตร์นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราใช้ในการพยากรณ์นะครับ
ครับผมอาจารย์บุญสมก็นะครับเร่งรัดนิดนึงทีนี้ขอคำถามสุดท้ายว่าอาจารย์นีครับ เชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่เรื่องโหราศาสตร์เรื่องการทำการคำนวณ
โหราศาสตร์เชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอาจารย์ว่าเชื่อได้ถึงเก้าสิบเก้า เปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าโหราศาสตร์นี่เป็นวิชาสถิติเก็บเอาแต่ละดาวเข้ามาเปรียบเทียบกับในชีวิตคนเชื่อได้ไหมคะเชื่อได้เพราะว่าโหราศาสตร์นี่มามีมาเป็นพันๆปีแล้วค่ะ
ครับ ก็เป็นหลักสถิติก็แต่ว่ามันก็ยังมีส่วนเบี่ยงเบนที่จะแปรผันไปตามพฤติกรรม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ความปัจจุบันของเรา
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีโอกาสเจาะลึกแต่ละท่านทีละคนนะครับ ในโอกาสต่อๆไป
ค่ะ
ยินดีนะครับ
ยินดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณกลุ่มเทพพยากรณ์อาจารย์นีสุริยะเทพอาจารย์ตี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตีลักษณ์อาจารย์บุญสมอาจารย์ชายนะครับ มากนะครับ แล้วเราจะมาเจาะลึกแต่ละท่านในอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่าน และอย่าลืมพบกันใน YouTube ในเว็บไซต์ปาฏิหาริย์ ดอท คอม ซึ่งจะมีรันไว้ตลอดให้ท่าน คิดถึงกันนะครับ เปิดดูได้ และพบกันหน้าคนพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้ากับผ่าโลกปาฏิหาริย์ที่ช่องไทยวิชั่นแห่งนี้นะครับ ในเวลาบ่ายสามถึงบ่ายสี่โมงทุกวันจันทร์นะครับ วันนี้ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ